สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่พัทยาค่ะตอนแรกเขามีงานลิเกใครที่อยู่พัทยานะคะก็ ไปเบิ่งใด สถานที่ตรงใดเดี๋ยวจะโพสต์หน้าเฟซหน้าเพจนะคะทุกคนค่ะ คือตอนนี้เนาะประเด็นที่แบบว่าบางคนกับ พูดถึงกล่าวถึงว่าเหมือนแพรวกับซันว่าแบบจิ้นแบบ จะเลิกจิ้นไหมจะอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะคะบางคนก็บอกว่า ไม่เหมาะสมหรือเหมาะสมหรือมันก็มีหลายแง่คิดหรือแบบหลายมุมมองที่คนจะมองนะคะแต่แพรวมองว่า สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวัน มันเป็นการที่เรา สร้างงานสร้างผลงานสร้างอาชีพและสร้างความสุข มันเป็นความสุขของเฮาในการทำงานหรือว่าในการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้น หนูมองว่าหนูบ่ได้ไปเฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็อยู่ในพื้นที่ของเราอยู่ในมุมของเราเราสร้างความสุขเล็กๆในจุดของเราในกลุ่ม FC ของเราที่สนับสนุนเราเพราะฉะนั้นแต่บางสิ่งบางอย่างที่บางคนอาจจะคอมเมนต์หรืออาจจะเสนอแนะติชมเข้ามานะคะอันนี้คือหนูน้อมรับเลยอันไหนที่เราจะนำมาแก้ไขปรับปรุงในเรื่องของการแสดงในเรื่องของวงที่จะทำให้เราพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปอันนี้คือหนูแบบ น้อมรับจากหัวใจเพราะฉะนั้นณตอนนี้ มันอยู่ในช่วงที่ว่า มันจะปิดฤดูกาลแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ โอกาสในช่วงที่เราปิดฤดูกาลปรับปรุงในเรื่องของการแสดงด้วยแล้วก็อีกโปรเจกต์อีกหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นในสิ่งที่หนูยืนอยู่ณจุดนี้หนูมั่นใจว่าหนูทำงานเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงองค์กรเพราะฉะนั้นในเรื่องจะจิ้นหรือไม่จิ้นจะจิ้นต่อหรือไม่ต่อหนูมองว่าหนูทำแล้วหนูมีความสุขหนูก็ happy และแฟนคลับที่รักและสนับสนุนมีความสุขหนูก็ happy เท่านั้นทุกคนค่ะคือ บ่ต้องว่าหยังหลายเมื่อนี้ บางคนอาจจะแบบว่าไม่ค่อยเห็นคุณแม่แต่งตัวแบบนี้นานแล้ว วันนี้ก็เลย หยิบชุดในตู้มาใส่ดูว่ายัง โอเคไหมเพราะว่าเป็นคนที่ดูแลรูปร่างและเป็นคนที่ชอบการแต่งตัวมากและเป็นคนที่ชอบแบบ ชอบดูแลตัวเองชอบดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่แพรวพราวเลือกนี่เลยค่ะคือเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วชอบดื่มกาแฟอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นพราวคอฟฟี่ซึ่งเป็นแบรนด์ของเราเองเป็นแบรนด์ของแพรวเอง เป็นอย่างคือขายกาแฟเป็นอย่างที่กาแฟเพราะว่า หนึ่ง ตอบโจทย์ตัวเองด้วยเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟสองเราจะทานกาแฟยังไงให้มันดีต่อสุขภาพและ รักษารูปร่างรักษาหุ่นด้วยตัวนี้เป็นพราวคอฟฟี่ซึ่งคนใดที่มีปัญหาในเรื่องของ มีหน้าท้องย้วยไม่กระชับหรือเป็นคนที่ถ่ายยาก ท้องผูกมีปัญหาเรื่อง การขับถ่ายการย่อยอาหารตัวนี้คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกถามว่ากาแฟมีเยอะแยะแล้วแต่คนจะเลือกรับประทาน แต่พราวคอฟฟี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากควบคุมน้ำหนักควบคุมความหิว อยาก ซอยในเรื่องของการขับถ่ายสลายพุงลดหน้าท้องเป็นกาแฟจอย ลดอาการหิวจุกจิกในระหว่างวันและก็ช่วยดักจับไขมันขับออกทางอุจจาระตัวนี้1ห่อ290 บาท1ห่อ290 บาทแต่ถ้าใครซื้อ3ห่อ630 บาททุกคนปกติ3ห่อ870 บาทแต่ถ้าใครซื้อในคลิปนี้630 บาทได้3ห่อ แต่ถ้าผู้ใดแบบว่าอุ๊ยอยากลองก่อนห่อเดียว290 บาทเอาไปลองก่อนมีค่าจัดส่งแบบเก็บปลายทางแต่ถ้าโอนส่งฟรี290 บาทถ้าใครอยากลองนะแต่ถ้าให้คุ้มเลยคือ3ห่อ630 บาทพิมพ์สนใจหรือทักซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้เลยตอนนี้รับตัวแทนจำหน่ายทั่ว โลกทั่วประเทศอยากสมัครตัวแทนเป็นแบบไหนสมัครกับแม่ทีมได้เลยนะคะใครสนใจพิมพ์สนใจได้เลยใครที่กินอยู่ช่วยรีวิวด้วยว่าดีจริงไหมทานแล้วเห็นผลจริงหรือเปล่าน้ำหนักลงจริงไหมและช่วยในระบบขับถ่ายจริงไหมใครสนใจรีบเลยนะคะโปร3ห่อ630 บาทรีบพิมพ์สนใจหรือจะเอา1ห่อก็ได้ค่ะ